เออ โดนพี่น้องเอ้ย โอ้ ใหญ่ขนาดพี่น้อง
อ่ะกราบสบายดียามแลงเนาะท่านผู้ชมและท่านผู้เบิ่งทุกๆท่าน มื้อนี้ก็พบกับข้อยอีก กับบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิมาหา เลาะใส่กระแลบสองหลางเนาะจักสิได้บ่ได้ แถวแคมสวนทุเรียนนี่ล่ะ หลังจากเลิกเวียกเลิกงานเนาะพี่น้องไปหาเบิ่งหูหนูก่อน ว่า สิมีดอนไส้อยู่บ่ ไงพี่น้อง หูหนูนี่ เลื่อมเลย มันจะออกมาคู่คืนตามเบิ่ง นะ นี่ เลื่อมขนาด เดี๋ยวสิใส่แถวนี้ละ กับดักเฮา ส่งละ เอามากล้วยเสียบพี่น้องเอ้ย สิได้บ่ได้มาลุ้นเด้อน้ำค่อยมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย นี่ กับดักพี่น้องเอ้ย กล้วยหอม โอ้ย ทับมือก่อน ถึงหนูแล้วบ่เป็นแล้วเนาะ รางที่หนึ่ง จะไปหาไส้รางที่สองมัน นี่รางที่สองพี่น้อง อยู่นี่ สองราง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำข่อยตอน ตอนเช้าเนาะพี่น้องมื้ออื่น ว่าสิได้บ่ได้
อ่ะ บาดียามเช้าเนาะพี่น้อง ได้เวลายามแกลบแล้วพี่น้องเอ้ย ไปลุ้น น้ำค่อยว่าสิได้บ่ได้ มาเบิ่ง รางที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย รางที่หนึ่งเป็นแนวใดเด้ จัดการเลย เตี้ย อื้อ ลั่นแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงมาก่อนมีอยู่บ่หรือบ่มี เออโดนพี่น้องเอ้ย โอ้ ใหญ่ขนาดพี่น้อง นี่ โอ้โห หนูพุก หนูพุกใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดล่ะตวด <laughs> เบื้องหลังที่สองพี่น้องเอ้ยมันนี่โอ้หลังที่สองยังบ่ถึกพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องสองลางได้ตัวหนึ่งเนาะกะคุ้มอยู่โอ้ใหญ่แท้เด้นนะกว่าหดเขนเฮ้ออาหารอาหารดีพี่น้องเอ้ยดีอันบ่กล้ากัดแล้วห้าวนะแม่ <laughs>